เดียวู้ผู้เล่นหมายเลขส2ชอนบาโวผู้เล่นหมายเลขย1ทัชพาราญูผู้เล่นหมายเลขย7แทนตวันทัชซีโอหมายเลขปเท่าไรเป็นซีบาลเป็นสามซาลแล้วสามบาเป็นสี่สิเลยันบอกไม่ได้สช่วดู่มาว่่วาอ่าสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรทุกคนเข่าสุสองตูฮิโชแนลนะวัน้แมน ดูจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศกัเตะบอลเนาะระหว่างทีมไทยแล้วก็ทีมลาวรวมดาราไทยกับรวมดาราลาวเนาะซึ่งในตู้เดินทางมาทีแข่งขมวนของเราเลยเนาะและภาพบรรยากาศสเปนส์เหนืนั่นเนาะแล้วว่ามีไผ่เนยซิขาวหวมในงานนี้เนาะผู้ใดญเนยที่มาจากฝั่งไทยผู้ใดญเนยที่มาจากฝั่งลาวเนาะบรรยากาศซิมวนซิมันส์สเปเดี๋ยวตู้สเก็บภาพบรรยากาศให้กับทุกคนได้ครับสมัครฟังกันเด้อไปพูดพร้อมกัน ตุดเฟิรมต่างที่อนยอดเยี่ยมาันในห้งสนามปี2004โคลาเนฮังกเอียนีเจ้าภาพจัดสุอาเซียนอดีตสองจุดยูโวนตัวฮีโร่นี้ากรามมาทุกคนนะ่อลวงรบดเบน์ีเดอตอนเซยมต เทมาเามาเข้มามดีเนาะสเทยวอ่ะนนี้มันเป็นตากองแลนด์แสน้ำซุนขึ้นหอดำเ้เซื้อกรอนัวพ่อตัวชวนชวนานว่าผ้ที่ร้ายทวนผู้ทีทำคนเดียวที่หน้าจเดือดข้แสดงความขอบใกเอา่ักสอทีมนอกที่ใด อาาวงในการแข่งขัน่นี่นะทั <trees. S 2> <aesthetic. S 1> ่วทั้งนิสดาวในทุกทยที่ได้เขาวงในการนี้เราพร้ให้าท่าท่าทเป็นที่จะเขาวงในงานนี้ตงนี่แต่ความชุกความเต้นสุงจตัวกับลัวในน้ำประธานตีมาสักของกาวคนที่่าาเตามที่่างขอเสดงความข การที S <S ่กาันให้นักกีฬาทั้งสองทีมได้สัมผัสมือและเลีกเปลี่ยนผงที่ลกของการแข่งขันเลยทัานนี้จะเป็นทีมที่มาเยี่ยมยำนั่นก็คือสิ์ออสซาจะให้เกียรติโดยกัปตันล บอกันเข้มแล้วบนโอ้ขึ้นได้แล้วได้แล้วบันดเองลุกทางต่านผู้ชมและท่านผู้ีท่านครับตอตอนท่านครับเขาสู่การแข่งขันครับทุกวันาสมครั หมายเลขแปดมีบุรีชัยหมายเลขสสี่พัทเตอร์เตจจาชอนหมายเลขีเป็นต่อธนวัฒน์หมายเลขยี่สิบห้านัทกบพัฒนานุพงศ์หมายเลขยีสแพนนัททีเทพหมายเลขสิบกวดประพันธ์พันศเพชหมายเลขเจ็ดตาีมิหมายเลขสิเจนิวนาิสันหมายเลขสา ยี่สิบเก้งประยูนปริศประูหมายเรื hey, <Yeah, ่องหนึ่งทีกทัยสมัตตอนนี้บอลอยู่ที่บัวขาวับัวขาวบรรซาเมฆไปแล้วครับไป้วครับพี่น้องเหลี้ยงต่อไปเลี้ยงเลี้ยงยังยังยังสูงไม่ได้ครับมีตาติดครับตาติดไปแล้วครับเอายังไงยังไงเืนกลับหลังมาให้กับเก่งสัทสว่นครับปานี้เน็ตเน็ตโอสตาร์เน็ต สีกอตนนาส่งไม้พึ่งเตือนันครับออกมาทางด้านซ้ายเอ้าส่งผ้านะครับสองบอ่นวนล้วแลาสตาอย่างไม่ผ่านนะชาโนนมาที่แนทแนทส่งให้สมจิตจงจิกหอยเอ้ยจงจอหอมนะครับอดีตเหรียญทองมวยโอลิมปิกอัปปี2008มาแล้วครับบ,บัวขาวบัวขาวบัรชาเมฆบัวบัวบัวแม่ไม่ทันนะครับสิบเอาา้าหลงนะ ขออนุญาตสำหรับตอนนี้มีข่าวดีสำหรับนักกีฬาทั้งสทีมทาวาทีมใ้ยิงประตูดได้ประมาณสิบอระตูุบริษัทสาบิอาเ้พยท่าไลร่ครับลูกเว้าวปาปาาาปาาาามาาาป่า แต่ว่าผมสงสัยนะครับล่างๆที่เซ็นประสิทธิ์เป็นผู้นิงถือธงเนี่ยน้องไม่ยืนถืออแหงนครับรอบๆสนามเขาเอิ้นว่ากรรมการเซนโอ้กรรมการเซนโอ้ยเพิ่งจะหู้เนาะพันโอ้เพินงจะยืนตากแดดถือธงก็ทางนี้ต่นเพื่อนเนาะอาอบานบ้านออกทะยกโอ้โหโชงไม่ได้คุณบ้านแล้วคุณบ้านสอย ล้านแรกเสียงปรดสชัยสชัพมวทยมตอนนี้ก็เปลี่ยนสีเสื้อแล้วนะครับมาเป็นเจ้าของค่ายบวยเองครับพีเนื้อนนสังันเออแขคนเขาเนื้ออันที่มาย่ก็แน่แล้วขาใหญ่เลยขาใหญ่โตใหญ่โตใหญ่ขาใหญ่ัข มีลูกสาวร่วมเล่นด้วยครับให้กับเราออสไาร์ครับน้องโฟตี้ครับจากโรงเรียนทีพีเอสครับดินล่าครับนานาชาจากน้องเรียนด้วยนะครับและในส่วนของซิลลตาครับเยาวชนยอดเยี่ยมครับของสุอร์เทนครับน้องบอมอาบนะครับเพื่อนๆมาจากเกาหลีใต้ด้วยครับจะร่วมลงเล่นด้วยครับหลังการเล่นก็ไม่ได้ถึงว่ายอดเยี่ยมทีเดียวครับแต่ตอนที ทันิทิตพี่รองดีนอกจากจะม qui, building, ีความสามารถในด้านกีฬาประเภทฟุอบอตแล้วครับใได้การแข่งขันนต์รันุับก่าตอครับสบบหรับทใน่าบบบบ่แนก็ถือว่าเบใให่บบใ่เบบใ่แบบใหี่แใ่บบ่บให่แบบใหบในญ่าบบบใหญ่าบบแบบใหญแบแ่บแแ่ง่ในบ่ใ่่บบส่บ เอามาทางอาวุโสลาสตาเปิร์ลูกนี้ไม่ทัดปัญหาปัญหาเอาลูกเข้ามาปัญหาปัญหาเลี่ยงไปสายปัญหาเลี้ยงไปสาบอวบอว์พานครับแม่ติดชาโนนชาโนนนะครับเลี้ยงจะออกมาด้านข้างไหมให้มาที่เต๋าสมชายขอนดีเลยเอาไม่อย่างเอาสักเซี่ยวลงเสือเตะมุมหรือเปล่าต่างก็จะปีแล้วต่างก็จะปีแล้วซักนะ มงเบิรงนโน่นี่นี่เบิรนต้นๆนะเขายังผ่าอยู่ได้มาเทียบไซเบิร์กันเนี้ยอันนี้มาดังมาซ่องนี่นี่พี่ไอเพู้แเรยเป็นไที่เราใเ่นอ่งอยปนกี่มูเป็นตัวสีทอง่ไตลมนํีเพะสอกินเตาเราดงล้วกับนะต้องเทียวกันสิบปีเนีประโยชน์เราจะเข้าฉายตัที่เไทยนี่ผาด่งทําไมครับกับ

ไฟปวถาบันชาเมยอยตัวข okay, ึ okay, jamais, ้นไปกรเจ็บอกคนำกคมโบไปุ้ิ้งคุงคปวถามีจบโผลแล้วจบนพอมันจโอ้โหโอ้าะตนี่ก็ขอบคุณพเพจ้นะครับมาดูแลทีม ทีมผู้พันโจ้นะครับกดูแลพวกเรานะครับน้องๆขอบคุณเป็นอย่างสูงนะทีมกูพันโจ้เพื่อนสมจิตนะครับเติมขึ้นมาครับที่แทฟกระดานดูกระแทกไปแล้วตัดมาก็านในแต่บอลกำลังสูงลอยไปขู่ใส่สกัดไม่ได้กองหลังเลาสตาร์และอาเดนต์เตทิ้งออกไปเลยเอาต่อไปทางฝั่งซ้ายครับมาได้ซัฟฟุลเซลซอกหาซอกแล้วก็ซอกซอกกุสไซลูแถมอาบามาร์ซาม คระลงมาเนาะบอยบอยมาแงนี้เอาไะไม่รับนาไปแล้วเบอรเบอย่างเบยงไปเลยโอกแตไก่อยสายตาพอดีไหมปกติก็รเมนเจ้าเนาะ่ว่ากรรมการก็กล้ายกเจ้าเนี่ยคอยสายตาสั้นคอยยบบอคนนนเหมอนันมอสันมสันนะับมาสันนะสันจดใช่ัดต้ตาัาสองนี่ไง เช่งมัยยรับว่าสังยับสั่งยับที่มากดบริเวณนอกเกาเพชรและพื้นี่ที่ว่าเป็นโนดที่ยม่ได้มันอีกสิบล้านนะ้วับอีสิบล้านพิ่มบ่ให้แล้วระเด็นอะไรเพิ่มไม่พอพอจะกินกันไมกินกัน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 กิกันกินกันกกัินกันกินัััััััััััััััััััััััััน เป็นสิาล้านเป็นสาล้านแล้วสามสิบห้าสี่สิบ้าเป็นสี่สิ้าเลยมันบอกบริษัทสามดีไป30ล้านแล้วบริษัท TSL ไปอีกสิ้าล้าน3ลูกจบไปโคจามาดูที่สามกันให้ดูตอนนมาคนเดียวนะแล้วก็ส่โทรซัพไทยเนาะยูทูบเขากันไหนาก็เลยได้ทายกันประเทศเลยวันเต้บันเวียดนามเนาะเป็นสเนเซ ในทางนี้หนึ่งห้อยห้าสิบล้านกีนนะส่งยืน,ะะนอ,อ,อันตรายส่งยืนส่งยืนข่าวลุงยัง ใชเกือบบรนาของเลนละูุกเซตได้มึงกลับบ้านไปเลยลงมีครับผงไปเลยกอบแกวด้วยนะครับให้ามสลเดูแลอะย่างย่นะเอาเลอวมาดูจุดโทษกันครับยังไจุดโทษออสตาลาแล้วรยิงรยิงท่านประธานเหรอผู้ใดผู้ใด ตไช่วยดูีอรลัมาเเราทุกคนเตแล้วเราทุกคนตอนยังยังคนอยู่ดูดือนสองเจจอจาิบมันนี่ว่ามัวหลายเนาะมัหลายได้มีภาพเลทุกคนสมีหลายเนาะสุดยอดเลยตอนตอนที่เราตู้เตบานมุยเผไทยชิให้น้อามาคนเดียวเรกไดบโซอคนเดียวเนาะ เปน็นว่าขอบใจทุกคนที่ติดตามขอบใจทุกคนที่กดไลค์กดซับสไครป์ทุกคนเด้อ,ดอดบพบกันใหม่ในคลิปหนะ้า EP หนะ้าเด้อทุกคนเด้อเราเจอกันบ๊ายบาย